เป็นคนใจร้อนเจ้าอารมณ์ ทุกคนที่เข้าใกล้แอ้จะรู้สึกได้ถึงพลังลบตลอดเวลา ลูกสาวเนี่ยเขาจะต่อต้านเราทุกสิ่งทุกอย่าง กับสามีก็มีปัญหาค่ะ รอวันเลิกอะค่ะ ในท่ามกลางปัญหาที่แอ้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ มีเพียงพระเยซูที่เป็นทางออกของปัญหา สวัสดีค่ะ ชื่อแอ้นะคะ วันนี้แอ้จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตว่าพระเยซูคริสต์เปลี่ยนชีวิตแอ้ได้อย่างไรนะคะ ก่อนที่แอ้จะมารับเชื่อพระเยซูอะค่ะ แอ้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มันไม่ดีนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าแอ้เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยใจร้อน ไม่ฟังใคร เจ้าอารมณ์ ไม่มีเหตุผล เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ เวลาอยู่ใกล้ๆใครแล้วก็จะส่งพลังลบไปให้คนที่อยู่ใกล้ๆตัว ลูกสาวเนี่ยเวลาที่แอ้หยุดงานอยู่บ้านเนี่ยเขาจะ หาเรื่องออกจากบ้าน เขาไม่อยากอยู่กับเรา เขาจะต่อต้านเราทุกสิ่งทุกอย่าง บรรยากาศในบ้านเนี่ยบึ้งตึง พูดกันไม่กี่คำเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน กับสามีก็มีปัญหาค่ะ พูดกันไม่กี่คำเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน เราจะจ้องที่จะจับผิดเขา เราจะจดจำแต่ความผิดที่เขาทำมาในอดีต เวลาเขาทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ถูกใจเราสักอย่าง คู่ของเราก็เลยเป็นคู่ที่อยู่กันแบบเหมือนรอวันเลิกอะค่ะ บั่นทอนกันไปทุกวันทุกวัน ชีวิตตอนนั้นไม่มีความสุขเลย อยู่มาวันหนึ่งก็มี พี่ที่รู้จักนะคะ เขามาหา เขาพาพี่น้องคริสเตียนท่านหนึ่ง มาด้วย พี่น้องคริสเตียนท่านนี้ก็ได้พูดคุยกับแอ้ แล้วเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า แอ้ มีปัญหาชีวิตอะพระเยซูคริสต์ช่วยได้นะ คำนี้ที่ทำให้แอ้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูในวันนั้นเลยค่ะ แล้วแอ้ก็ได้ลองอธิษฐานดู แล้วแอ้ก็ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากที่แอ้ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้ว สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปเลยคือนิสัยไม่ดีของแอ้ค่ะ เราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น นิ่งขึ้น ทัศนคติเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เรามองโลกเปลี่ยนไป เราเห็นโลกในมุมที่มันสวยงามมากขึ้น และเราก็ได้รู้จักและเข้าใจกับคำว่ามีความสุขอย่างแท้จริง ลูกสาวเนี่ย เขาก็ใช้เวลากับเรามากขึ้น มีอะไรก็ปรึกษาเราทุกเรื่อง เราทำกิจกรรมร่วมกัน ทุกวันนี้เราพูดคุยหยอกล้อกันในบ้านมีแต่เสียงหัวเราะค่ะ กับสามีก็ดีขึ้นมากค่ะ เราแทบจะไม่ทะเลาะกันเลย ตอนนี้แอ้กับสามีเราเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ครอบครัวของเรานะคะ ตอนนี้เรารับใช้งานพระเจ้าที่โบสถ์ด้วยกันทั้งครอบครัวเลย อยู่ที่บ้านเราก็ล้อมวงกันอธิษฐานร่วมกัน เราสนทนาพูดคุยกันในเรื่องของพระเจ้าในทุกๆวัน ชีวิตตอนนี้มีความสุขขึ้นมากค่ะ ในท่ามกลางปัญหาที่แอ้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ มีเพียงพระเยซูที่เป็นทางออกของปัญหา และเมื่อแอ้เชื่อและวางใจ พระองค์ยังประทานสิทธิ์ในการเป็นลูกให้กับแอ้อีกด้วย และพระองค์สัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งแอ้เลย ถ้าพระเยซูช่วยแอ้ได้ พระเยซูก็ช่วยคุณได้ค่ะ ขอพระเยซูอวยพรค่ะ